ปูได้เลขตัวใดนี่
นี่เลขตัวหนึ่งครับ
นี่วะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาปู่เสือสายเขมรนะครับ อยู่ที่ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้เขากำลังวาสิรบกันอยู่ ก็เลย
ลบดอกครับผมแล้ว
บลบดอกอ่ะเดี๋ยวเขาไปหาปู่เสือสายเขมรกันก่อน ที่ตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะได้เรียกตัวใดงวดนี้
เขาถมเขาถมท้องที่หมดแล้ว
เรามาติดตามรับชมกันนะครับยังปู
เขาบลบดอกเขาเลิกกันแล้วเขายกเลิกแล้วเขาปิดด่านแล้ว
เขาบลบแล้ว
เลขสูตร
เลขสูตรคำนวณ
อืมเอาแบบแข็งๆเลยตัวนี้
ให้เขาแห้งไปก็ยังสิแหละ
เลขสามตัวสองหาง
งวดงวดที่แล้วเข้าตัวไหนปู
เข้าสองศูนย์
เข้าสองศูนย์เป็นเลขสูตรคำนวณนี่แม่นบ่
อืม
อื
ตัวนี้ล่าง
ม ล่างอีก ไอ้นี่บนบ่
อืม
หวยล่าง โอ้ยห่างๆกันก็ได้ปู
แต่มัน กระดาษมันใหญ่อยู่เด้ปู่
กระดาษมันใหญ่อยู่ ไอ้ศูนย์แปดกับหาศูนย์
หาแปดหาแปด
เออหาแปด
อันนี้ละ
ไอ้ซ้ำนี่
อืม
อืมบนล่างอ้าว
ศูนย์แปดกับห้าแปด
โอ้ย จะมันเขียนตัวหน่อย เอามาเขียนใหม่ให้ผมเนี่ยเอาบักใหญ่ๆเลย
เขียนรอด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนเองก็ได้สัน
ทั้งล่างนี่
เขียนเขียนที่เลยให้เท่านี้แหละ
อ่าอ่า อ่าเดี๋ยวตัวนี้คือของปูเขียนให้
นี่ไม่
อืม
เขียนให้นี่ไม่เท่าเดียวนั่นแหละเท่านี้ละเลข
โอ้ยมัน
อืมเป็นเลขสูตรคำนวณ
แต่เน้นตัวนี้มา
เอากระดาษ
วงกลมให้
เอาเน้นเน้น
มาเพชร
เน้นตัวเดียวนี่บนล่างนี่
หนึ่ง
บนล่างบนล่าง
หกศูนย์
ตัวนี้เน้นตัวเดียวนี่
ศูนย์แปด
ล่างเออกลับนะเด้อไปกลับนะเด้อเลข
อืม
แต่เขียนไหนแต่เฮงเขียนกลับไปเลยได้
อืม
อืม
เน้นคู่เดียว ตัวนี้บน
ครับ
ตัวนี้มามากกับตัวนี้มากแน่นอน
หาศูนย์ศูนย์ห้านี่นะ
อืม
อืมวงกลมให้ศูนย์แปด
เฮ้ยปีนี้มันสิมาได้ศูนย์อยู่บ่ปู
ว่ามันแน่นอนนะวิ่งศูนย์ตัวลูดศูนย์ตัวเดียวเลยบุตรล่างเนี่ย
อืม
รูดศูนย์ตัวเดียวเลยนี่ไม่ต้องรูดตัวอื่น
บ่ต้องรู้ตัวอื่น
เออเล่นศูนย์ตัวเดียวแต่เลขวิ่งไม่ค่อยพลาด
ให้ ให้ศูนย์ตัวเดียว
อืมศูนย์ตัวเดียวเลยบน
ของงวดวันที่สิบหก
แล่นไปเลยบนล่างเลย
อืม
สิบหกมิถุนา
แล่นไปเลยบนล่าง
อืม
ศูนย์ทั้งบนทั้งล่างเลยบอกงวดนี่
ศูนย์มาคักเลยบ่
ตัวเดียวเต็มร้อยศูนย์
เต็มร้อย
ลูกปูเราหายคักแท้ให้ที่ศูนย์มาสั่น
ศูนย์เต็มร้อย
ศูนย์สิมาเต็มร้อย
เขียนเอาของแล้วเขียนกันมาเลยนี่
เออ
เอาบัดที่ไปเอากระดาษมาเบิ้งข้างพุ่น
อืม
เอาตัวใหญ่ๆเบิ่งก่อนนะมันแนมบ่ใครสัตว์เลยนี่
เออ เอา
โอ้โหต้องซื้อทำ
มันสิเขียนทั้งใต้นี่ก็ได้ เอาขีดเส้นใต้เบิ่งเอา
อ่า
อืม
เอาเอาเอาขีดเส้นใต้เบิ่งก่อนนะ
เขียนแล้วเอาเปิดแล้วมือดีๆ
ไอ้ผู้บ่มีฝันมีหยังเนี่ยบ่
ฟันกับเขาเล็กนี่แหละเนี่ย
เอาบอกความฝันสู่ฟังแหน่
เออฟันจังไดก่อ
เออ
มันว่าจับตะปามันก็ถือมีแปดมีศูนย์หนึ่งตัว
โอ
จับแต่ป้ลาอย่างเดียว
อืมเลขหนึ่งเขาฟัน
อืม
ฝันว่าได้จับปลา
อื ม
จับป่าแล้วป่ามันตายในหลุมไปมันไปยังได้หรอก
อืมอืม อืม
เขียนใหม่ไหม
นี่แหละเขียน
หืม
ลงหลุมมันก็
ไม่นี่แหละนี่เอาตัวใหญ่ๆเลยเอา
มันก็ตายหมดแหละเขาไปเลือกเอาแต่ตัวมันตายสดๆเนาะเราเลือกได้หาตัว
อืม
ห้อยจะหมัดก็มาเลยอะมาหูเมื่อเห็นรู้
อืม ครับ
นี่เล็กนี่ถือเล็กฟัน
โอ้มันบ่พอคือเก่าเหรอวะ
อ๋อศูนย์แปดนี่เลขฟัน
พอพ่อก็เอาตัวใหม่มา
เอาทำไมดีกว่า
ตัวนี้แหละเอาพ่อจะดอก
ฮะ
เขียนสองตัวอยู่นี่ก็
ไอ้ตัวนี้
ล่างก็อยู่นี่
อ๋อเอาขีด
นี่เบิ่งแต่ตัวนี้ก็หูได้ละ
อืมเนาะ
เอาเอาหกศูนย์กับอันนั้นไล่ลงทางล่างเลยเอา
ห้าศูนย์
เออไล่ลงข้างล่างไล่ลงข้างอ่า
อันนี้ก็หกศูนย์
หกศูนย์ก็เท่านั้นจ้ะตัว
อ่า
อืมไอ้นี่
เน้นนะ
ขีด
ล่าง
ขีดเลยล่างนี่
ศูนย์แปด
เออ
กับเอ่อห้าแปด
ก็เขียนล่างไว้นี่ก็แล้วนี่
อืมปูเราฝ่าวเขียนโพดเฮาก็เลยฝ่าวน้ำเหล้าล่าง
นี่
ล่าง
กำกับพร้อมบ่
อืมเขียนไว้แล้วขีดเส้นไว้เลย
อื ม
เส้นนี่โอ้ล่างนี่มันใจคัก
ใจแล้ว
อืม
อืม
เอาวงกลมวงกลม
แปดแปด
เอาวงกลม
ด้วย
วงกลมตัวไหนล่ะอ่ะปูวงกลมให้แน่
แปดแปดศูนย์
วงกลมให้ผมแน่ศูนย์หกศูนย์
หกศูนย์กับศูนย์แปด
ศูนย์แปด
อืมตัวนี้ตัวกันเลย
อืมห้าแปดนี่ตัวกัน
ตัวนี้ ตัวนี้ก็พอๆกันแล้วนี่ว่าสองตัวนี้มักทั้งคู่เลยนะ
อืม มาทั้งคู่เลยบ่หาศูนย์กับหกศูนย์ไม่เป็นตา
อืมหาศูนย์เนี่ย เลขนี่เท่านี้แหละ
สำนี่นะ
อืมว่า
ฝันกับฝันได้ได้จับป่า
พันได้จับตะปาได้อยู่ดอกนั่นหัวเนี่ย
อืม
เอาเลขฟันนี่ศูนย์แปด
ฟันได้ศูนย์แปด
ฝันจับปลาอย่างเดียวเลยบ่ครับ
จับปลาอย่างเดียวบัดเลขฝันบัดตีใส่เลขสามตัวมาตีจังซี่เลขสามตัวเลขฝัน
อ่ะเลขสามตัวไอ
เลขฝันตมาตีจังซี่
อืม
เลขฝันตมาตี
ฝันสมาธิ
อืมเจ็ด
เจ็ดแปด
นี่
อื
ศูนย์
เลขฝันนี่
ม
เลขสามตัว
เขียนไว้แน่เลขฝันไว้เห็นเขียนไปทางใต้
เจ็ดแปดศูนย์
ตัวนี้เลขฝันตัวนี้เลขสูตร
ฝัน อันนี้เลขสูตรไอ้เลขฝัน
นี่ฝันตีได้ตัวนี้แล้วนี่
อืม อืม
แต่ก็มาจับใส่เลขสูตร เลขสูตรมันหลักหน่วย หลักหน่วยมันเล่นแปดเลยเอาศูนย์ตัวนี้มาใส่ตัวนี้
อืม ครับ
จับปีนนะ
อืม จะเปลี่ยนนะ
ตัวเลขสูตรมันสิเด่นอยู่ตัวนี้
เด่น
อืม
เด่นเด่นหลักหน่วยเด่นหลักหน่วย
แปดศูนย์ศูนย์แปด กลับอยู่บ่แปดศูนย์ศูนย์แปดนี่
กลับแล้วเลขคู่เดียว
อืม
คือปกลับตับแตกเด้อ
ซื้อบ่กลับตับแตก
อืม อืมจะแม่นเล่าค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
หวดหวดแล้วมาก็คือไหวก็บกลับก็ตับแตกแล้ว
อืม
อืม
คักหลาย
ถึงทั้งบนทั้งล่างรถตะเล็ก็ถึงทั้งหน้ามันบ่ได้เงิน
อืม
ปู่เสือสายเขมร
ตอนนั้นนะฮะ
ทางอีสานตอนเหนือนี่ โทรมาเอาคักเลยบ่
มาแต่สองเจ้าละสามเจ้า
สองสามเจ้าน้องเบลโทรบ่น้องเบล
เท่านั้นเพิ่นให้ลูกสาวเพิ่นเล่นทั้งอันนี้เท่านี้ห้าเนี่ยเอาทั้งไทยเอาทั้งลาวสู่อาทิตย์
อืมไทยลาวไทยตัวไหนลาว
เด็กเล่าพระท่านได้เฮ็ดดอกออมคืนเพิ่นไปเฮ็ด
อืม
มื้ออื่นบ่จังสิได้มื้อมื้อวานเขาบ่มื้อคืน
คืน คืนเขาทั้งบนทั้งล่าง
เขาทั้งบนทั้งล่างเลย
ลาวนะ
เออ
ห่วยมันคือ
อาทิตย์หนึงยังหลุดกับมือหนึงอ่ะสาม
อืม
อืม
มืออะ
ฮานอยปล่อยอยู่บ่
บ่
ปล่อยที่ลาว
ปล่อยปล่อยได้แล้ว
ลาวกับไทย
ลาวว่าสิบ่ปล่อยดอกเพิ่นปล่อยแหน่ปู่ลองหามันถือ
เป็นเลขสูตรที่กันบ่ปู่
เฮ็ดสูตรลองเฮ็ดเบิ่งแล้วปล่อยให้แล้วเบิ่งอาทิตย์ที่แรกมันบ่หลุดเดี๋ยวมันแล้วก็นำมันก็
อืม
นำเท่าเสมอ
อืมงวดนี้ก็
ได้ใช้เงินพวกลาวแหละได้ใช้ของเขาเขาโอนมาให้ซุงวด
โอ
พวก้โยมเขาถือเขาผู้ละร้อยสองร้อยเขาโอนมาให้
อืม
เงินได้เขาโอนมาให้ได้เทวดามาคู่หนึ่งโอนมาให้หมื่นหนึ่ง
โอนไหนมือหนึ่ง
สายเทวดา
พูนอยู่ทั้งหน้าครับ
ข้างหน้าวัด
ปล่อย ปล่อย ปล่อยเบอร์โทรบ่
วังเออ
อืม
วังบ่ได้ปล่อยแล้วเพิ่นให้ห้าเขาโอนให้ให้ห้าแล้วก็โอนต่อมาให้
อ๋อ
ครับ
เขาถือนำ
อ่ะงวดนี้ขอให้มันมานๆเด้อปู่ผมได้มาแล้ว
อ่ามันมา
เออแบ่งปันทั้งผมพญายที่คนสุรินทร์เลยน้องเพชรน้ำแน่
มาบ่บ่มาบ่นำตลอดมันบ่ได้หรอก
ครับ ต้องนำตลอดวะ
เออเลขมันเข้า
อืม
อ่ะถือไว้จั่งซี้ผมเนี่ยบ่อย่าถือสูง
เวลาเข้ามันก็เข้าเด้
ถือต่ำๆ
เวลาบ่เข้ามันก็บ่เข้าเด้
อืม
แมนปู่แมนแมนอืมมางวดนี้
อืม
มันได้หลุดหลุดหวดหนึงมันสิเข้าตลอดเด้
มานแล้วล่ะ เออครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
นี่มันบ่ทันหลุดเลยเนี่ย
นี่คือ
ปู่
ปู่เสือสายเขมรเนาะ
ครับ
วัง
เลข ปู่เสือสายเขมรนะครับ คุณผู้ชม
วังเก้าศูนย์น่ะวังศูนย์เก้าให้เขาไปสี่เก้าศูนย์มันออกศูนย์เก้าข้างล่าง
ครับ อืม
ตัดเลขแล้วเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลขคู่เดียวไปใช้สิบ่ถือ
อืม ครับ อ่ะนะครับ คุณผู้ชมนะครับ
ถือมาตลอดเลข.